ก็บอกกับเขาไปว่าผมตั้งใจจะให้ลุงกับป้าเนี่ยหยุดรถครับ เลยไปปาดหน้าไปชนรถลุงเข้า หนูไม่ได้เอาข้าวหลามไปยิงเขาไม่ใช่เอาไม้เบสบอลไปตีเขา นะครับ ก็คุยทั้งฝ่ายนายกเบี้ยวก็ เจ้าพีทก็เสนอไปว่าสักเท่านี้นะครับ สักเท่านี้นะครับ ก็อย่าไปเรียกกัน มากมาย เอา พอสมควร มันก็จบแล้ว ตำรวจก็สบายใจ ตำรวจพนักงานสอบสวนที่ทำสำนวนสบายใจ นะครับ ไอ้ที่ขับรถประมาทหน้าหวาดเสียวโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้ทางอันนั้นผิดชัดเจน นะครับพนักงานสอบสวนช่วยอะไรไม่ได้แต่ประเด็นที่หนูไปปาดหน้าเนี่ยมันต้องมาวิเคราะห์กันว่า หนูตั้งใจพุ่งให้เขาชนได้รับบาดเจ็บสาหัส หรือหนูตั้งใจไปปาดหน้าให้เขาหยุด สำนวนมันยังออกได้ แต่ต้องจัดการหนึ่ง บอกเขาไปเลยค่ารักษาคิดจากผมทั้งหมดนะครับส่วนเงินที่ไอ้ คุณกันจอมพลังออกไปแล้ว แล้วก็เขาใช้เงินมูลนิธิอะไรออกลุงป้าอะไรค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเลย ให้เขาไปออกทั้งหมดครับจนกว่าลุงกับป้าจะออกจากโรงพยาบาลนอนห้องพิเศษ ที่ดีที่สุดของโรงพยาบาลนั้นเลยนะลุงนะ ครับ นอนเลยนะครับและค่าอาหารการกินอันนี้ไว้สำหรับค่าอาหารการกินนะครับ อันนี้ไว้สำหรับ ลูกลุงที่จะขับรถมาเฝ้าพ่อเฝ้าแม่อันนี้สำหรับญาติที่จะมาเยี่ยมนะครับ สถานการณ์ก็จะดีขึ้นแล้วก็จะจบ นะครับแล้วก็จะจบนะครับ มันไม่มีแล้วครับนายใหญ่มาสั่งพี่ชายกันจอมพลังนะครับเขาก็แนะนำกันผมเองก็แนะนำคุณกันนะครับ ให้คนที่บอกพี่ชาย คุณกันจะไปบีบคุณกันให้ยอมให้ถอยไม่ใช่ แล้วครับ แต่ไม่ใช่ผมนะครับที่บอกว่าเป็นพี่ชายอะไรอย่างนั้นนะฮะไม่ใช่นะครับ ผมแค่เคยเจอคุณกันตอนไปออกรายการโหนกระแสครั้งหนึ่งนะครับ ก็คุยก็เห็นเป็นเด็กหนุ่มที่ มีจิตอาสาดีนะครับมานะฮะ ตอนนี้ ถ้า ไอ้เจ้าพีทกับนายกเบี้ยว ดำเนินการอย่างนี้แล้วเนี่ยผมว่าเรื่องมันก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีแต่ตอนนี้มันเริ่มลามไป นะครับ มีประชาชน ส่วนหนึ่งรวมตัวไปหา บิ๊กแจ๊สแล้ว นะครับ ว่า สร้างชื่อเสียงให้เสื่อมเสียของแก่ชาวประทุมนะครับและมันจะมีการเลือกตั้งวันที่11พฤษภาที่จะถึงเนี่ยเหลือเวลาอีก10กว่าวันเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็นประเด็นการเมืองไปผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับประเด็นการเมืองนะครับไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับประเด็นการเมืองนะครับ แล้วก็ ไอการเคลื่อนไหวทางโลกโซเชียลมันไม่เกี่ยวกับผลคดีอาญาที่ กำลังดำเนินการอยู่ครับ นะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องดำเนินตามกรอบของ กฎหมาย ตามกรอบตามพยานหลักฐาน วัตถุพยานคือกล้อง วงจรปิดและก็คำให้การของประจักษ์พยานคือคนขับรถตู้และขอโทษและคนที่เห็นเหตุการณ์นะฮะ คดีก็ต้องไปอย่างนั้นครับนะ รีบจัดการเถอะครับ ถ้าต่างคนต่างไม่กล้าคุยไอ้ทางนี้ก็จะไปคือมันชิงเหลี่ยมทางด้าน ข้อกฎหมายครับ นะครับมันชิงเหลี่ยมทางด้านข้อกฎหมายนะครับ กรณีที่ไอ้เจ้าพีทคุกเข่าเอาพวงมาลัยไปขอโทษทำขึ้นมาเลยนะครับ ผมพยายามพูดเพราะครับที่ว่าวิ่งกันเป็นแมวเนี่ยนะครับที่จริงจะพูดว่าวิ่งโกยแนบกันเป็นหมาอย่างนั้นก็ไม่ใช้ครับเดี๋ยวนี้จะพัฒนาตัวเองนะครับใช้คำพูดให้เพราะๆนะครับว่าวิ่งเป็นแมวแต่ว่าเป็นห่วงนะเป็นลูกเป็นหลานผมไปทำงานลูกมันก็เป็นตำรวจกันนะไปทำงานแล้วมึงไปอย่างนั้นเนี่ยไม่ได้นะครับไปอย่างนั้นไม่ได้ อันตรายครับ คนร้ายอยู่ในรถอย่างนี้นะแล้วก็ไปยิงยางอย่างเงี้ยปัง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 อะไรกันแม่ มันอันตรายลูกเอ้ยต้องฝึกกันหน่อยนะครับเทคนิคการจะยิงยางอย่างไงนัดเดียวให้มันระเบิดเลยก็มีนะครับ และลูกซอง5 นัดเนี่ยเอาติดไปด้วยเอาติดไปด้วย ถ้ามันอยู่ในรถ ไม่ยอมเปิดประตูก็ใส่กระสุนยางอัดไปเลยทะลุกระจกแตกไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปเคาะให้มันสวนมาหรอก นะครับ ที่ใช้กระสุนยางเปิดกระจกก่อนเนี่ยปึ๊ก เข้าไปเนี่ยกระจกข้างมันแตกแล้ว นะครับปึ๊กซ้ำไปนัดสองก็นั่นแล้วไปโดนเป้าหมายในรถมันมี อาวุธต่อสู้เราหรือเปล่าไม่รู้แต่ไปแทกครั้งก็ยังมันยังไม่ตุย เรายังไม่เกินกว่าเหตุนะครับ ผมจะใช้อย่างนั้นกระสุนยางเนี่ยผมใช้มาเนี่ยผมใช้ ใครไม่ใช้ผมใช้ ขี้เกียจวิ่งเอา ดิ้วยางเอาดิ้วไปทุบกระจกรถอะไรอย่างนั้นนะครับมา ตำรวจเขาไม่ค่อยชอบ เขาไม่เชิญสอน ไม่เชิญผมไม่สอนแล้วครับคือ นัดกันมันไม่ตรงนาทีเขาจะขอวันนั้นวันนี้อะไรเงี้ยเราก็ว่างไม่ตรงนะครับมาเนี่ยนะครับ ก็ให้เด็กๆรุ่นใหม่ นะครับเดี๋ยวนี้มันสอน ในทางนี้กันแล้วมันสอน ไอ้อาชญากรรมทางเทคโนโลยีกันหมดแล้วนะครับไอ้ที่จะมาปราบ โจรอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยมัน ดูไม่ค่อยจะมีเลยว่ะ แต่ชื่นชมนะไอ้กองกำกับการ6กองปราบเนี่ยกองกำกับการ6กองปราบนะครับตั้งแต่อดีตมาผมตามข่าวมาเนี่ย จะเป็น10 ปีแล้วมั้งผลงานออก มา ดีมากผลงานออกมาดีมากนะกอง6นะ ที่จริง มันมีหลายกองนะ กอง1รับผิดชอบกรุงเทพกอง2รับผิดชอบภาคอีสานทั้งหมดกอง3รับผิดชอบภาคเหนือทั้งหมด กอง4รับผิดชอบอีสานตอนบน นะ กอง5รับผิดชอบภาค7ถึงกอง8กอง6รับผิดชอบภาค8ภาค9อะไรอย่างนั้น ผมก็จำไม่ได้เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนความรับผิดชอบกันเมื่อก่อนกอง5มันรับผิดชอบ7 8 9เลย แต่กอง6เนี่ย ที่ไปจับคนร้ายที่พัทลุงแม้แต่คนร้ายก่อเหตุที่หาดใหญ่มันก็ยังมาร่วมจับผมว่าดึงแดงดี ผู้จัดการพลตำรวจโทธีรภพภูริเดชก็ กับท่านผู้บังคับการกองปราบก็ชื่นชมให้ ทีมงานของกอง6มันด้วยนะครับเด็กมันจะได้มีกำลังใจในการทำงานนะครับมาเนี่ย นะครับ ผมไม่เคยโดนค้นข้าวหลามเลย นะครับยังไม่เคยโดนค้นเลยครับตั้งแต่ เริ่มเป็นวัยรุ่นมา ตั้งแต่อายุเด็กๆเลยครับตั้งแต่เรียนมัธยมเลย นะครับเรียนมัธยมม.1 ม.2 ม.3 นี่ก็ไม่เคยโดนค้นเลยนะครับผมระวังตัวครับผมเป็นพยานในคดีที่เขาปล้นบ้านผมตาผมแล้ว โจรมันจะล่อกระบาลผมไปเรียนก็ต้องมองซ้ายมองขวาตาก็ต้อง ตาจะไม่นิ่งครับตาจะมองซ้ายมองขวาอยู่นะครับ ข้าวหลามจะใส่หนังสือ วิทยาศาสตร์แล้วก็ตัดเป็น US Army 11 มม.ครับหนังสือหนาๆครับมาเนี่ย ใส่หนังสือเข้าไว้นะครับ ซ่อนในหนังสือตำรวจไม่ค้นผมครับเจอตำรวจผมก็ยกมือไหว้หวัดดีครับอาครับหวัดดีครับมานะฮะ หวัดดีครับอา อย่างนั้น เหรียญ25พุทธศตวรรษ มีคนมาถามว่าผมมีไหมแม่ผมไม่ได้มีติดตัวแล้วครับมันอยู่ที่ไร่องุ่นการดาครับท่านต้องสั่งไปที่เพจไร่องุ่นการดานะครับ สั่งไปผมไปลองข้าวหลามมาก็ คนที่สนามยิงปืนก็ถามนะครับ คนที่สนามยิงปืนก็ถามนะครับผมก็ให้เขาสั่งทางเพจเขาบอก เพจก็ไม่เป็นเขาสั่งเพจก็ไม่เป็นนะครับบอกว่าให้ช่วยเอามาฝากเขาหน่อยผมก็บอกสักเดือนหน้านะครับ สักเดือนหน้านะครับผมยังไม่รู้จะไปไล่ องุ่นตอนไหนเลยนะครับ หากใช้กระสุนยางเป้าหมายใน กระสุนยางใช่ไหมลูกเป้าหมายโอ้10 เมตรก็แตกลูก10 เมตรก็แตกกระสุนยางอย่างนี้ลูกกระสุนยางเนี่ย ถ้าเกิด ไอ้น้องสันติที่ถามมาน่าจะเป็นตำรวจมั้งนะ หรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปราบปรามกระสุนยางที่เราซื้อ จากโรงงานผลิตในประเทศเนี่ยนะ มันกระจอก มัน ทำมาใส่ดินปืน